เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน เบตง เมืองที่ใครหลายคนอยากไปสัมผัสสักครั้ง รวมทั้งตัวเราด้วย เพราะที่นี่มีสถานที่เที่ยวทางธรรมชาติที่สวยสุดๆ อาหารการกิน เสน่ห์ธรรมชาติ วิถีชีวิตที่มีความหลากหลาย ก็รู้แหละว่าเบตงมีดี แต่ก็ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้
วันนี้นะตอนแรกเราตั้งใจว่าแผนเราก็คือจะไปยะลาโดยรถไฟนะครับ แต่ว่าโชคดีมาก เรามาเจอน้อง
นิวครับ บอลครับ
คือน้องเขาจะไปยะลาแล้วก็เบตงด้วย แผนของเราก็เลยเปลี่ยนก็เลยมากับน้องเขาเลยนี่
Once in a lifetime thing, a cherished moment.
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันตรงเขื่อนบางลางแล้วนะครับนี่
จากยะลาไปเบตง ต้องผ่านสะพานข้ามเขื่อนบางลาง ซึ่งสะพานเนี้ยจะช่วยย่นระยะทางที่คดเคี้ยวได้มากกว่า สิบห้า กิโล เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ไม่ว่าใครผ่านมา ก็ต้องจอดรถแวะถ่ายรูป ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังตัวเมืองเบตง
ตอนนี้เราก็มาถึงเบตงแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนิวกับวอนขอบคุณมากนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับโชคดีครับบ๊ายบาย
โอเคไป
Lifting on timeless wings, your gyroscope.
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ Photo Hotel แล้วครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเช็คอินด้านในกัน
ทริปนี้เราพักกันที่โฟโต้โฮเทล ที่พักหลักร้อยราคาประหยัดสบายกระเป๋า สะอาดสะดวกสบายเหมือนพักอยู่บ้านเพื่อน ซึ่งที่เนี่ยอยู่ใจกลางเมือง เดินมาจากหอนาฬิกาแค่ สองร้อย เมตรเองแก
แบบว่าให้นั่งเล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี่อ่างล้างหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผมนี่ อ่ะเราว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตู้ล็อกเกอร์นะครับนี่ เขาบอกว่าถ้ามาเบตงแล้วไม่ได้กินร้านข้าวมันไก่ต้าเหยินเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปลองทานกันดู เมนูที่เขาบอกว่ามาเบตงแล้วต้องทานนะ ก็คือไก่สับกับหมี่เบตงเนี่ย เราก็ กิน เรียบไม่เหลือเลยนะครับ คือบรรยากาศภายในเมืองเบตงนะครับ ก็คือมันจะยังคงมีความเก่าๆอยู่นะ แล้วก็คือผู้คนที่นี่ก็ใช้ชีวิตกันตามปกติเลยนะ
ห้ามพลาดสตรีทอาร์ตเบตง ซึ่งมีอยู่ทุกมุม และก็แต่ละมุมอ่ะจะมีภาพวาดไม่เหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไปที่สกายวอล์กไอเวงกันครับผม
Once in a lifetime thing.
เราก็คือต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปยังสกายวอล์กไอเวงนะคนละสิบบาท เราก็มาถึงแล้วครับผม โอเค ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาต่อแถวนะครับ จะบอกว่าคิวยาวมาก สุดยอดแล้ว ดูดิ ข้างหลังนี่ก็คือคนรอต่อคิวนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปสกายวอล์กด้านบน เราจะได้ขึ้นตอนไหนครับเนี่ย ดูคนอย่างเยอะ
The first time you're in love, you feel you floating.
สกายวอล์กไอเยเวง ที่นี่มีทะเลหมอกให้ชมตลอดทั้งปี และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสกายวอล์กที่ตั้งอยู่บนระดับความสูงกว่า สองพันสามสิบแปด ฟุต พื้นทางเดินเป็นพื้นกระจกใสยาว หกสิบเอ็ด เมตร ทำให้เราสามารถเดินไปชมทะเลหมอกได้อย่างรอบทิศทาง อลังการสุดๆเลย แต่คนกลัวความสูงอ่ะ น่าจะมีเสียวๆไปตามๆกันนะ แล้วพอเราเดินขึ้นมาด้านบน เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้เลย วิวโคตรดี หมอกคับฟ้ามันสวยมากๆ สมกับคำว่า อันซีนเมืองไทยสุดๆเลย
รถลงมานะ เขาก็จะพาเรามาถ่ายตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกจุดนึงนะ นี่ ข้างหลังเรา โอ้ พอออกมาจากไอเยเวนะครับ เราก็แวะทานอาหารกันก่อน สถานี สามสิบสอง นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่น้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้าแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปถ่ายรูปน้ำตกด้านในนะ ระยะทางตามที่บางบอกก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรกว่าๆนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลย ธรรมชาติสุดๆอ่ะ เสียงน้ำตกไหลแบบโอ้ย สวย สวยมากเลยนะคะ
ถ้าไม่เข้าไปเสียดายแย่
อ๋อเหรอครับ โอเค ขอบคุณครับ โอ้ย เขาบอกว่าน้ำตกสวยแล้วก็สูงมาก ถ้าไม่เข้ามานี่เสียดายแย่เลย
น้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้า เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูง ตกลงมาเป็นขั้นบันได ปกคลุมด้วยพืชพันธุ์ไม้สีเขียว ฟินกับบรรยากาศใกล้ชิดกับธรรมชาติ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึงเบตงเลยแหละ
เรานะ
โอ
มากับ้ ทริปนะคะเป็นแบบ one day trip นะคะเป็นแบบ joy trip นะ
โอ้พาเขาไปประมงเลยวะ
มีคนขับรถกับตากล้องนะครับนี่ครับ แนะนำตัวเองหน่อย
เย่ เย่ photo ครับ photo
ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งนะครับ ก็คือมาจากคนนี้เลย
ถ่ายรูปมั่วๆก็อยากได้รูปมั่วๆก็ได้นะเดี๋ยวถ่ายให้
เอ เดี๋ยววันนี้เราก็อยู่กับบางยีทั้งวันนะ แล้วก็เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปไหนกันนะบาง
ไปสะพานแขวนครับ
สะพานแขวนใครไปแขวนไว้
เอ่อผู้ใหญ่บ้านไปแขวนไว้ชัวชาวบ้านคือสงสารชาวบ้านไว้น้ำข้ามไปข้ามมาก็เลยไปแขวนสะพานไว้ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
เราเล่นนะเราเล่นไม่ใช่
อันนี้คือเรื่องเราเล่นนะ อันนี้มันเป็นมุกของบังนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องจริงฮะ
มันก็คือฮาฮาเนาะ
มันโมงนั่นแหละครับครับ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูสะพาน
มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
สะพานแขวนที่ที่บังโมไว้ก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่สะพานแต่ปุซูแล้วนะครับผมเป็นสะพานแขวนนะ ที่ชาวบ้านเขาก็จะใช้ในการเดินทางข้ามไปมาระหว่างหมู่บ้านนะครับ ก็ความยาวก็ประมาณ สามสิบ เมตร ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะ ที่เวลามาเที่ยวไอกเวงเขาก็จะพามานะ เราก็มาถึงร้านเฉาก๊วยเบตง กิโลเมตรที่สี่นะ เป็นบ้านไม้นะครับ ที่นี่มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็สั่งทานกันครับ
เฉาก๊วยเบตง ที่เนี่ยถือเป็นร้านเฉาก๊วยเก่าแก่ที่ขายมาหลายสิบปีแล้วก็หลายรุ่นมาก จุดเด่นของที่นี่ก็คือจะทำเองทุกวิธีไม่ว่าจะเป็นการกวนการเตรียมวัตถุดิบและก็อีกหลายๆส่วนบอกเลยว่าอร่อยมาก และที่สำคัญขายหมดเร็วมาก เราอ่ะเกือบอดกินซะแล้ว
ถ้ามาที่ร้านเฉาก๊วยเบตงกิโลเมตรที่สี่นะคะก็จะมีเฉาก๊วยให้ แล้วก็จะมีอะไรนะ มีนมถ้วยด่างนะครับ อืม แล้วก็มีเปียกปูน ซึ่งเหลือแต่ซากแล้ว งามมาก อร่อย
เจ็บคุณที่
เรามาอยู่กันที่อุโมงค์ปิยมิตรแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในกันครับผม ไป
อุโมงค์ปิยมิตรเนี่ย เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่อดีตกลุ่มโจรคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นฐานเพื่อใช้หลบการโจมตีทางอากาศและก็สะสมเสบียง ซึ่งปัจจุบันเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้และก็สถานที่ท่องเที่ยว เสียค่าเข้าชมคนละ สี่สิบ บาท การเที่ยวอุโมงค์ปิยมิตรเนี่ยต้องเดินเท้าเท่านั้น ใช้เวลาเดินประมาณหนึ่งชั่วโมง รับรองว่าไม่หลง แถมยังได้เรียนรู้ได้ศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์อีกด้วย ดีมากๆเลย
เราก็มาถึง ต้นไม้พันปีแล้วนะครับ นี่ต้นใหญ่มาก อลังการงานสร้างมากๆเลยครับทุกคน โอบยังไงก็ไม่มีกันจริง
How I'm floating, drifting on timeless wings, gyroscoping, looking out from within, all in the matter of things, picture perfect, Patterns in the rings, I'm floating, looking out from within, all in the
แล้วก็ถ้ามาเบตงนะครับ จุดถ่ายรูปที่แบบเป็นโค้งนะครับ ก็คือตรงนี้นี่มันจะถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสวยมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะ ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่ บ่อน้ำร้อนเบตงแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่นะ feel บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยดูดิ เห็นปะเป็นเสาโทอิด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น บ่อสำหรับต้มไข่นะ
บ่อน้ำพุร้อนเบตง เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติขนาดใหญ่ ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมาย ซึ่งอุณหภูมิของน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา บริเวณตรงจุดที่มีน้ำเดือดเนี่ยเราสามารถต้มไข่ให้สุกได้ภายใน สิบ นาทีนะ และหลังจากที่เราไปเที่ยวมาทั้งวันแล้วเนี่ย พอได้แวะมาแช่เท้าที่เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายดีมากจริงๆ
ตอนนี้ครับเราก็มาถึงป้ายโอเคเบตงแล้วนะครับนี่ด้านหลัง คือถ้ามาแล้วไม่ได้ถ่ายป้ายนี่คือเหมือนมาไม่ถึงเบตงเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน ครับเราก็มาถึงจุดสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ ก็คือ ป้ายใต้สุดแดนสยามชายแดนหลักเขตมาเลเซียนะครับ เพราะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งที่แบบว่าข้ามไปมาเลนะ แต่ของเราก็คืออยู่แค่ตรงนี้อันนี้คือไทยแลนด์นะครับผม ก็จบทริป one day trip ของเราที่เบตงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าที่พักนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศในตัวเมืองเบตงยามค่ำคืนกันครับผม โอเค บ๊ายบาย
วัดพุทธาธิวาสเป็นวัดที่มีความสวยงามและก็ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ตัวขององค์พระธาตุเจดีย์เนี่ยสูง สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ เมตร ขนาดเท่าตึก สิบสาม ชั้น โดยพระธาตุเจดีย์องค์พระประธานจะอยู่ตรงกลาง และมีเจดีย์บริวารล้อมรอบ สีทองอร่ามสวยงาม ภายในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และด้วยความที่วัดตั้งอยู่บนเขาทำให้ดูสวยสง่างามไปตามเนินเขาเลย อีกทั้งมองวิวรอบๆไปด้วยแล้วเนี่ย ก็ยิ่งดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ใครที่มาเบตงอ่ะต้องแวะสักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อความเป็นสิริมงคล
มาเบตงไม่ได้ทานโรตีเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะ แล้วก็จะพาไปทานขนมหวานด้วยร้านรู้จักกินนะคะไปไปกันก็มาถึงร้านโรตีแฟนันคิวนะครับผมโรตีเนี่ยเขามีหลายหน้าให้เลือกมากนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองสั่งมาลองทานดูนะ อยู่ติดกับร้านโรตีนะครับ ก็จะมีร้านรู้จักกินนะ นี่ก็จะมีเมนูให้เลือกเยอะเลย ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเอาเมนูอะไรดี อันนี้นะครับของร้านรู้จักกินนี่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สั่งมาเป็นน้ำเต้าหู้โอวัลตินนะ เดี๋ยวลองชิมกันดูว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อ
เฮ้ยรสชาติหวานกำลังดีอร่อยไม่หวานมากนะ
นั่นน่ะ นะดูวี่แก
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทานกับโรตีพิซซ่านะครับ กับโรตีธรรมดา
ร้านหน้า
เดี๋ยวมาลองชิมกันดู อืมกรอบ อร่อย โรตีพิซซ่าก็อันนี้สี่สิบบาทนะ แล้วก็โรตีธรรมดาแปดบาท น้ำเต้าหู้โอวัลตินก็สิบห้าบาท ราคาโอเค ไม่แพงมาก
จากที่เราได้เดินทางมาเที่ยวที่นี่นะ เราบอกได้เลยว่าถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวเบตงจังหวัดยะลาเนี่ย ทุกคนจะต้องหลงรักจังหวัดนี้แน่นอน มีทั้งที่เที่ยวของกินอร่อยและที่สำคัญ ผู้คนที่นี่น่ารักมากๆ ก็รู้แหละว่าเบตงเนี่ยมีดี แต่ก็ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ ดีมากจริงๆ มาครั้งแรกก็หลงรักจังหวัดนี้เข้าซะแล้ว